ของผู้ปกครองบัณฑิตเกียรตินิยมนะคะ โดยจุดลงทะเบียนค่ะจะปิด
สวยไหมสวยมาก ขอรูปด้วยค่ะ ได้ค่ะแม่ ทำจ้าทำเดี๋ยวนุ่นทำให้ แต่ยังไม่ทำอะไรมากมายนะ แชร์แล้วขอบคุณค่ะ สวยไหมหล่อไหม อ่าคู่ขวัญมาเรามาแล้วนะ บิ๊กเฮนนะคะ น้องเฮนสวยมากบอกเลย ตัวเล็กมาก ตอนนี้ตัวเล็กมาก ขอบคุณนะคะที่ชื่นชอบนะคะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
น้องน่ารัก
จุดจำหน่ายอาหารนะครับซึ่งในช่วงเวลานี้ก็ สองนาฬิกาแล้วนะครับหลายท่านอาจจะ
สวยค่ะ สวยมากสวยจริง
หิวแล้วนะครับก็จะมีจุด
มีแต่คนชม
ที่บริการในส่วนของอาหารนะครับจำนวนสี่จุด จุดที่หนึ่งนะครับจะอยู่บริเวณ นะครับจุดที่สองนะครับจะอยู่บริเวณอาคารเรียนหนึ่งนะครับฝั่งหลัก หินคลุกนะครับจุดที่สามครับจะอยู่บริเวณห้องอาหารอาคารเรียนสองชั้นหนึ่งครับและจุดที่สี่นะครับจะอยู่บริเวณ
ขอบคุณค่ะ ไปละขึ้นข้างบนแล้วนะ
อาคารเรียนหนึ่ง
น้องไปสัมสามแล้ว
ชั้นสองนะครับ
น้องไปสามแล้วนะทุกคน
ในช่วงนี้อากาศ
น้องไปสามแล้ว
ค่อนข้างร้อนสัก ท่านผู้ปกครองหรือว่า
น้องไม่สามแล้วเดี๋ยวเราก็จะ
บัณฑิตท่านใดที่
ไปละ
ว่าฉันจะเรียกรถมา
ไปตัวนะครับก็สามารถที่จะมาใช้บริการนะครับห้องพยาบาล
เรียกรถมันต้องมีคนตามไปด้วยนะ
ได้เลยนะครับก็จะอยู่ อาคารเรียนสองชั้นหนึ่งนะครับรวมถึง
เยอะมากอันเนี้ยกองมาหือมานะที่ที่รัก
ครับ พยาบาลนะครับคอยอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านบริเวณห้อง
ไอ้ ของขวัญน้องนะ บรรดาของขวัญน้องนะนี่
การคอครับ
เออ
อ๋อนะแก้ว แม่พี่พี่สาม
นี่ อยู่ค่ะนี่น้องปออยู่นี่ แม่ไออยู่นี่
สวัสดีจ้า
แม่ไออาหารมาแม่ไอดูคน มาดียินดีกับแม่
สวัสดีจ้า
แปดร้อยกว่างงมาก ดีใจมากฮะ
เออ
เดี๋ยวค่อยลงรูปนะเดี๋ยวพี่ไอไปลงช่องแบงค์สอนนะแบงค์สอนมีแน่นอน เดี๋ยวดู ใช่ความภูมิใจของเรา
ครับใน ส่วนของ
เขาไปสัม เขาไปสัมแล้วไม่ใช่แม่
ในส่วน
ไปสัมแล้ว น้องปอ
ครับในส่วนของจุด
ดีใจค่ะดีใจกับน้องๆใช่
บริการห้องสุขานะครับก็มีบริการทุกท่าน
รอขนของแล้วนะคือพวกเราจะรอขนของแล้วพวกเธอ
หลายจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณ
รอรถมา
ด้านหลังอาคารเรียนสองชั้นหนึ่งนะครับบริเวณ ด้านหลังอาคารหอสมุด
หนึ่ง
ในทุกชั้นเลยนะครับและนอก
อ่า อ่าอ่าอ่านะก๊อฟด้วยนะ
นะครับก็จะมีรถสุขาเคลื่อนที่นะครับจำนวนสองคันนะครับก็จะให้บริการทุกท่านนะครับจากอาคารเรียนหนึ่งนะครับให้กับเรียนหกหนึ่งนะครับและ
เออ
หน้าหมวดงานของรัฐศาสตร์บัณฑิตนะครับที่จะอยู่ติดกับบริเวณสระน้ำนะครับซึ่งในจุดนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณลานที่
เออ
นะครับ ครับในช่วงนี้นะครับบรรยากาศ เต็มไปด้วยความสุขนะครับเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับของบัณฑิตมหาวิทยาลัยและดุษฎีบัณฑิตทุกท่านเลยนะครับท่านนี้ หลายท่านอาจจะสงสัยว่านะครับบัณฑิตแต่ละคณะอยู่ ชุดคุยนะครับสีไม่เหมือนกันนะครับแต่ในคณะบัณฑิตนะครับที่มีชุดสีเขียวมรกต
เก่งไหม
เป็นบัณฑิตของคณะไหนครับ ครับผม
ไปแล้วนะ น้องไปแล้วนะ ชื่นใจยัง
ครับ
ทุกคนชื่นใจแล้วใช่ไหม
เป็นบัณฑิตของคณะรัฐศาสตร์นะครับซึ่งคณะรัฐศาสตร์เนี่ยก็เปิดทำการเรียนการสอนนะครับตั้งแต่ระดับ
นี่แฟนคลับนะแฟนคลับ แฟนคลับศรรามน้ำเพชรจ้านี่จ้า ด้อมเด็กวัดเสียงหวานแล้วก็แฟนคลับทั่ว
ปริญญาตรีปริญญาโทและระดับของปริญญาเอกนะครับ
ทั่วอาณาจักร ทั่วอาณาจักรมากๆนะเห็นปะ เดี๋ยวนุ่นจะไปแล้วนะ
ในส่วนของระดับปริญญาตรีนะครับก็จะมี
นุ่นจะ
ในสายวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะครับในส่วนของ
รถ
สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะครับก็เป็นนักบริหารนะครับเป็นนักบริหารรวมถึงการประกอบอาชีพเป็นข้าราชการ
ดู พี่แบงค์พี่แบงค์ไม่อยู่ดูพี่ไอซ์ไปก่อน
นะครับ อีกหนึ่งสาขาที่น่าสนใจครับ
น้องพี่ไอซ์กับน้องปอย
ครับซึ่งในส่วนของสาขาวิชาการเมืองการปกครองนะครับก็เปิดทำการเรียนการสอน
เดี๋ยวน้องก็คงไปเรียงให้อะค่ะมันเยอะมาก
ในขั้นสมทบนะครับซึ่งจะเรียน
มันมันมันไม่สามารถเรียงได้เพราะว่า
ในระบบผสมผสานนะครับท่านใดอยากจะเป็น
มันกองแบบมาคือมาจริงๆทุกคน
ปกครองนะครับหรือว่าอยากจะประกอบอาชีพนะครับในส่วนของข้าราชการ
ไม่ไปจ้าแม่ เยอะมาก มันเยอะกว่านั้นอีก
ทหาร ตำรวจนะครับก็สามารถ
มันเยอะกว่านั้นอีกบอกให้
ศึกษาได้ในส่วนของสาขาวิชาการเมืองการปกครอง
อันนี้เก็บไปบางส่วนแล้ว
ครับและนอกจากนั้นครับ
จริงๆนี่เก็บไปบางส่วนแล้ว
ในระดับปริญญาโทนะครับคณะรัฐศาสตร์เปิดสอนสาขาวิชาอะไรนะครับ
เธอเดี๋ยวแล้วฉันจะเข้าตอนไหนอะ
ในคณะรัฐศาสตร์ก็มีสาขาวิชาที่น่าสนใจก็คือสาขาวิชาการจัดการภาครัฐและ
เดี๋ยวให้ใคร เดี๋ยว ไม่แม่ใครถ่ายให้ถูหน่อย
เอกชนนะครับเป็นหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับสาขาวิชาการจัดการภาครัฐและเอกชนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ กล้องไหน
และนอกจากนั้นครับในระดับปริญญาเอกนะครับก็เปิดทำการเรียนการสอนนะครับในส่วนของหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตนะครับสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะครับของคณะอื่นๆบ้างนะครับว่า
ขอบคุณค่ะ
มีสาขาวิชาอะไรบ้าง ที่ น่าสนใจนะครับ
ไม่มีไม่
ประชาสัมพันธ์นะคะถึงผู้ปกครองของ
ไม่ไหวแล้วแม่สุดสุด
นิยมนะคะที่ยังไม่ได้รายงานตัวนะคะนางสาวอรวรรณจำปาทิพย์
สุดสุดๆบอกตรง
นางสาวณัฐธิดานะคะจากโรราชนาย
จริงๆ